มณีรัตน์บอกจัดบ้านสร้างโชคดีจริงๆค่ะเห็นไหมคุณมณีรัตน์ลงมือทำแล้วใช่ไหมเราได้รับโชคดีวันนี้มันจะไม่เป็นแค่โชคดีชั่วครั้งชั่วคราวคุณต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์ความโชคดีที่ครั้งนั้นที่มันเกิดขึ้นเอ๊ะมันเกิดจากการจัดบ้านจริงหรือเปล่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆฉันได้รับโชคดีความโชคดีนี้คุณสามารถสร้างซ้ำได้เพราะวันนี้คุณจะได้รู้แล้วคีย์ในการเข้าถึงศักยภาพของสมองก็คือการควบคุมโฟกัส รถม้าลำปางใครเคยไปลำปางพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเวลาเราไปนั่งรถม้าเจ้าของรถม้าค่ะเขาจะใส่ที่ครอบเนี่ยไว้ให้ม้าตัวนั้นค่ะป้องกันไม่ให้ม้าเนี่ยสอดสายสายตาวอกแวกม้าก็จะได้วิ่งไปตรงๆไปตามเส้นทางที่เราบังคับให้ม้าวิ่งไปถ้าม้าไม่ใส่นะเอานี้ออกนะม้าที่อยู่ท่ามกลางเมืองรถเยอะแยะผู้คนสัญจรม้าจะกระเจิดเตลิดเปิดเปิงไปเลยเหมือนจิตคนเราเลยค่ะทำไมพวกเราถึงไม่สามารถที่จะ manifest หรือว่าเสกสร้างมีชีวิตที่ดีได้อยากจะมีชีวิตดีๆค่ะครูเพราะว่าจิตของคุณคุณไม่มีศักยภาพภายในที่จะโฟกัสไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณเลือกไว้สมองของเราเนี่ยมีศักยภาพค่ะเหมือนรถม้าลำปางเลยเราจะต้องใช้ความสามารถของเราในการควบคุมโฟกัสไปในสิ่งที่เราเลือกอย่างตั้งใจผ่านวิชาจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตค่ะ